มาดูมะพร้าวน้ำหอมต้นนี้นะคะ ผ่านฝนมาแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ปลูก สูงประมาณหนึ่งเมตรเศษๆนะคะ คุณยายจะมาบอกวิธีว่า เราสามารถช่วยให้มะพร้าวนี้เตี้ยขึ้นกว่าปกติ เตี้ยเยอะเลยนะคะ คุณยายก็จะเล่าให้ฟังว่าเหมือนคนนี้แหละค่ะ คนไหนผอมสูง ก็จะเป็นสาวไม่เร็วเท่ากับคนที่อวบอ้วนนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ แล้วมะพร้าวนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันมีรกหุ้มอยู่อย่างนี้นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่ารกนะคะ รกมะพร้าว มันทำให้มะพร้าวนี้สูงชะลูดสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าตามธรรมชาติทำไมต้องมีรก รกจะมีหน้าที่ป้องกันอันตรายนะคะ เหมือนอย่างที่เห็นได้ชัด อันตรายจากสัตว์ อย่างเช่นห่าน เห็นไหมคะ ห่านที่บ้านคุณยาย กว่าที่เขาจะแทะเข้าไปกินข้างในได้เนี่ย เขาต้องสู้กับรกตรงนี้นานเป็นวันสองวันเลยค่ะ เหนียวแน่นมากนะ กว่าจะแทะกัดรกตัวนี้ให้ขาด แล้วก็เข้าไปแทะกินข้างในนะคะ อันนี้ก็มีรถหน่อยนะคะ เสียงรถเพราะว่าอยู่ข้างถนนค่ะ เอ่อ รกตัวนี้ก็ทำหน้าที่ป้องกัน ไม่ให้สัตว์ใดๆ พวกตัวด้วง พวกสัตว์แมลงก็ตาม หรือตามธรรมชาติ สัตว์ที่ชอบแทะ อย่างเช่นพวกกระต่ายนะ อยู่ในป่าอย่างเยอะแยะเลยนะคะ คุณยายก็รู้ว่ามีสัตว์เยอะที่ชอบแทะกินยอดไม้ แล้วก็ขุดลงไปแทะที่หัวข้างล่างที่มันหวานหวาน อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน ธรรมชาติเขาสร้างมาว่าให้มีตัวป้องกัน ก็คือมีรก ก่อนที่จะแทะเข้าไปหาฉันได้นี่คุณต้องผ่านตัวป้องกันตัวนี้ที่มันเหนียวแน่นก่อน ถ้าเราฉีกนี่ก็ไม่ขาดนะคะ เหนียวมากๆ ทีนี้ตัวนี้ก็เลยทำให้มะพร้าวนี้สูงชะลูดนะคะ กลายเป็นพืชที่มันสูง กว่าจะ แยกตรงนี้ออกมาได้จากต้นมะพร้าว ที่ รูปร่างผอมเพราะว่ามีตัวห่อหุ้ม เขาก็จะ แตกยอดขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็เลยกลายเป็น ความสูงสมมุติว่าตามธรรมชาติแล้วเนี่ย ก่อนที่จะมันขึ้นโคนเนี่ย เขาสูงขึ้นไปโคนมันก็ต้องสูงตามนะคะโคนมะพร้าวตรงนี้ต้นมันค่ะ มันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะตัวนี้ห่อหุ้ม อ่าทีนี้ก็เหมือนกับพืชธรรมดาถ้าเรามีการแกะตรงนี้ออกนะ อ่าเหมือนให้มันเบาบางออก ตัวนี้ก็จะแผ่ออกมานะคะกิ่งก้านของมะพร้าวนี่ก็จะ แผ่ออกมาข้างๆนะก็จะ ฉีกออกมาข้างๆแล้วทีนี้หน่อที่มันขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะกลายเป็น ไม่พุ่งสูงขึ้นไปนะคะ การเจริญเติบโตของหน่อก็จะไม่ยาก เพราะว่า พวกนี้ไม่ได้บัง นะคะไม่ได้กีดขวางการที่เขาจะ เจริญเติบโตทำให้หน่อนี้ใหญ่ นะคะ อ่ามันจะสูงก็เพราะว่ามันมียอดนะเป็นกาบเป็นยอดมันก็ขึ้นแตกขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆทีนี้ถ้าเราแยกตรงนี้ออก นะให้มันหลวมๆขึ้น เขาก็จะแตกบานออกอย่าง สบายด้านข้างนะคะแล้วเขาก็จะไม่สูงค่ะ อันนี้คือวิธีการที่คุณยายช่วยให้มะพร้าวนี้ เตี้ยนะคะแล้วก็ ไม่สูงนะคะเก็บยาก คุณยายก็จะช่วยฉีกตรงนี้ค่ะ เบาๆนะคะ ไม่ให้เขา ไม่ให้เขานะเห็นไหมคะ เบาๆ รกเขาก็จะฉีกออกอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าฉีกรกออกแล้วเนี่ย เขาก็จะเจริญเติบโต ไปด้านข้าง เหมือนกับ ผู้หญิงนะคะหรือผู้ชายก็ตาม ผู้หญิงที่อ้วนส่วนใหญ่นะคะ เขาจะไม่สูงค่ะ เราก็ค่อยๆกรีดนะคะ กรีดอันแรกต้องเอาข้างล่างก่อนค่ะ บางคนก็ อาจจะเอาไปปลูกก่อนนะ ปลูกก่อนแล้วถึงกรีดก็ได้ นะคะ โคนของเขาแล้วก็กรีดช่วยเขา ไม่ไม่ให้ ผ่าเข้าไปที่เนื้อ ของ กิ่งก้านนะคะ แล้วก็ฉีกเข้าออก นะคะ ก็ฉีกเข้าออก ทันทีที่เราฉีกเห็นไหมคะ เขาก็จะ ตัวที่จะป้องกัน อันนี้เขาเรียกว่ารก ป้องกันกันอันตราย นะ ป้องกันอันตรายให้กับ มะพร้าว สิ่งที่จะมาแทะกินก็ลำบากขึ้น เขาต้องหวง หวงยอดของเขาข้างในนะคะ เพื่อให้ มันรอดพ้นจากปากเหยี่ยวปากกานะคะ เนี่ย นี่อันนี้ดูนะคะ คุณยายก็ฉีกออกแล้ว เห็นไหมคะ พอฉีกออก การเจริญเติบโตของเขาก็จะออกด้านข้าง พอเขาออกด้านข้าง เขาก็จะไม่สูง นะคะ อันนี้คือการช่วยให้มะพร้าวเตี้ยนะคะ แล้วก็ช่วยเขาไป ในช่วงที่ เราเห็นว่า มันมีเห็นไหมคะ พอพอเรา พอเราผ่าตรงนี้ออกนะคะ ผ่า เยื่อหุ้มหรือรกเขานี่ออกก็เยื่อหุ้มนะคะ ก็แล้วกัน พอผ่าออกของเขาการแยกตัวของเขา แบบนี้ มันจะง่ายขึ้นเห็นไหมคะ รกเขาขึ้นมาเยอะเลยค่ะ แล้วก็เหลือเอาไว้ข้างในนะคะ พอเขา พอตัวนี้ไม่มีตัวที่จะมาดึงรัดเขาให้แน่นนะคะ เวลาเรารดน้ำพรวนดินต่อไปเขาก็จะฉีกตัวเองออกมาเลยค่ะ เป็นบานออกมาข้างๆนะคะ พวกนี้ก็จะบานออกมาข้าง การเจริญเติบโตของต้นมะพร้าวก็จะรวดเร็วค่ะ เอ่อพอตัวนี้ก็ฉีกบานออก ตัวนี้ก็ฉีกออกมาเด้งตัวเองออกมา เพราะว่า ไม่มีตัวที่จะ มา รัดกันอยู่นะคะ อ่าไม่มีตัวที่จะมาทำให้เขา เกาะอยู่ข้างในนะคะ เป็นตัวที่ เขาเรียกว่า ดึงเขายึดเขาอยู่ เพื่อให้เขาห่อหุ้มยอด นะคะ พอเราฉีกเขาออกเห็นไหมคะ พอคุณยายตัด ฉีกเขาออก พอรดน้ำไม่กี่วันนะคะ เขาก็จะ เอ่อไม่ไม่มีตัวเป็นเกราะป้องกัน เขาก็จะ ฉีกตัวเองออกด้านข้างอย่างนี้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ในทาง ไม่ใช่สูงนะคะ ในทางเตี้ย อ่าอย่าง ก้านมะพร้าวก้านนี้ก็จะออกมาอย่างนี้นะคะออกมาอย่างนี้ ก้านเมื่อกี้พอไม่มีอะไรดึงรั้งอยู่เขาก็จะ ฉีกตัวออกมาด้านข้าง เพราะฉะนั้น บางเจ้าที่เขาทำให้มะพร้าวเตี้ย นะคะอันนี้ก็มีนะคะคุณยายเคยศึกษา บางเจ้าพอมะพร้าวขึ้น เอ่อโตสักประมาณสองเมตร หรือสามเมตรเนี่ย เขาจะพยายาม เขาเรียกว่าสับ ก้านมันออก สับก้านที่แก่ออกทีละก้าน สับตรงโคนก้านเลยค่ะ สับก้าน พอ มันแข็งแรงอะไรแล้วต่อไปก็สักระยะหนึ่งก็สับก้านที่แก่แล้วออกเพื่อไม่ให้ก้านตรงนี้มันรัดตัวเองนะคะเพื่อให้ใบแต่ละใบที่มันออกใหม่นี้มันจะได้ฉีกตัวเองออก พอต้นไม้ฉีกออกด้านข้าง ยอดของมันก็จะโตนะคะโคนมันก็จะไม่สูง มันก็จะไม่ถีบตัวเอง เป็นยอดออกไปข้างบนนะคะการเจริญเติบโตมันก็จะกลายเป็นอ้วนเตี้ยค่ะ อันนี้คุณยายก็มาทำให้ดูลองทำนะคะ แต่ว่าเราต้องมั่นใจว่าที่ที่เราทำนั้นมีปลวกไหม มีสัตว์ที่จะไปแทะไปกัดไหมถ้ามีก็ปล่อยให้เขาขึ้นอย่างนี้นะคะเขาจะป้องกันตนเอง นี่นะคะ เนี่ยเขาจะดึงรั้งตัวเองอยู่ ป้องกันตนเองทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีช่วยเขานะคะ อลองทำดูนะ อันนี้คุณยายก็เป็นความรู้มาพูดให้ฟังเพราะว่าคุณยายทำแล้วหลายต้น ตอนแรกมันก็สูงชะลูดอย่างนี้แหละพอเราทำตรงนั้นแล้วมันก็บานออกข้างๆแล้วลำต้นมันก็จะโต อ้วน เตี้ยนะคะทำช่วยให้มะพร้าวเตี้ยขึ้น เท่านี้ละค่ะสวัสดีค่ะ
กับข้าว